ก็มันติดอยู่ที่หัวไงมันเลยไม่ไม่ได้ไปไหนไง
ไปแล้ว
เรากลัวว่าเออมันลุกไปมันจะเข้ารถอะไรแบบนั้นไง
ข้าวรถไอดีวันนี้มาทำข้าวจริงหกศูนย์เจ็ดงูเข้า
มันได้ออกเลยนะถ้ามันถูกหวยไม่เป็นไรหรอกน้อง
เออ ตึงไปออกปั๊บอย่างน้อยรถมันเห็นไม่เบื่อก็ไม่ออกงูกับข้าว
เออ ก็คือถ้ามันถ้ามันคาบานมันคงได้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 ออกไปแล้วก็ใจไหมแต่นี่บังเอิญมันไม่คาบานก็เลยเออ แล้วก็ปล่อยปล่อยมันอยู่ดิบแบบนี้แหละ
มันไม่มีไม่ไม่มีหน้าเลย
มันตัก
อ๋อทำไมเรากวัดเนี่ย
มันก็ติดกินย่างเลยแต่ว่ามันไม่มาจากนี้นะถ้ามันมามันจะเอ็นติดกันอยู่แล้วเลย แต่มันไม่เห็นตันนี้
อืม มันมันอยู่บ้านนี่มันมาเรียกว่า
ใช่ แล้วมันเดินมามันคงจะควัดนั่นแล้วเลยแต่มันไม่เดินแต่นี้ล่ะ
วิ่งไปวัดเลย
เกือบเดือน ไม่ได้ปักจะตาย มันจะตายกันนะ
มันตายจากมันนี้เหรอ
มันก็มันฉุกนั่นดูเลยนะที่แค่จากวันเด็กอยู่ไหน
ตอนนั้นมัน
เราก็เห็นแล้วเราไม่รู้ตังปลือมันหรอกเลย ก็เกือบอาทิตย์อาทิตย์นึงเลยนี่ก็วันศุกร์หกวันไปแล้ว
เกือบอาทิตย์ครับ มัน
แล้วไม่ตกใจปือวันนี้ปักวันมันลองซึ่งวันนั้นตัดหญ้าหน้าบานนะแต่งต้นใหม่หน้าบานซึ่งคนเดินมาล้างบานช่วยก็ซึ่งเห็นโยติโคนจนว่าวันวิ่ง <laughs> ซึ่งแมวมันอยู่ด้วยมันก็วิ่งตามกัน แต่ว่าพอเห็นตึงก็โตคุก
คิดเอาจับงูไปกันไม่เป็นไรงูไปเบียดเบียดจัดการเองครับ โป้มเลยตอนนี้
หอมแล้วแหละ เธอออกมาทำไมเธอเข้าบ้านเลยไป เอา ไป เราไม่ยุ่งไงกับงูมัน ดีเราก็ไม่ตีมันไง
ครับน้องครับทำไมถึงกล้ามาจับงูครับ
พอดีว่าผมเป็นกู้ภัยครับผม
แต่ว่าวันนี้
วันนี้ไม่ได้มา อยู่เวรครับ ก็เลยมาช่วยจับพี่เขาครับผม
แล้วงูนี่จับน้องไปไหนต่อครับ
เอาไปรักษาพักฟื้นของงูครับ แล้วก็จะนำเอาไปปล่อยสู่ธรรมชาติครับผม งูมันต้อง ติดพรบสัตว์คุ้มครองครับ
วันเสาร์ค่ะ
แล้วไปเจอไงครับ
ก็ถางหญ้าอยู่ข้างบ้านแล้วพอเดินไปหลังบ้านเห็นมันก็นอนอยู่ไงตกใจก็เลยเออ ตั้งแต่วันเสาร์มาก็เห็นมันยังยังนั้นอยู่หลายวันแล้วไงอยู่หลายวันยังไม่ยอมไปไหน
อืมก็เลยเรียกไอ้ทางกู้ภัยมาช่วยมา
ใช่ จะตีก็ไม่กล้าตีก็ปล่อยมันไว้เฉยๆไม่ไม่ค่ะไม่
ก่อนหน้านี้เคยเข้าบ้านไหมครับ เป็นงูขึ้นหมากินมากกว่าเนาะไม่ใช่ไม้ไม้โชคลาภอะไรเนาะ
ใช่
ขึ้นหมากินเนาะ
สงสัยจะให้โชคลาภก็ดีนะ
มาได้ที่ไหนพี่
อกทับอกค่ะ
หกทับหกหมู่หนึ่ง
ค่ะ
เอามากินนะ กินได้